Think and Grow Rich คิดแล้วรวยกับโค้ชไก่วันนี้นะคะ เราก็มาถึง EP ที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้เหลือแค่อีก 3 ฟุตเท่านั้นเองก็จะเจอทองคำหนึ่งในสาเหตุของความล้มเหลวที่พบบ่อยที่สุด ก็คือการที่คนเราพบอุปสรรคแล้วท้อถอย จริงๆ แล้วอุปสรรคนั้นก็พบแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เมื่อเกิดความผิดพลาดแค่ครั้งสองครั้งก็จะทำให้เรารู้สึกผิด ระหว่างยุคตื่นทองของสหรัฐอเมริกา เพื่อนของนโปเลียนชื่ออายูดาบี้ลุงของเขาก็ตื่นทองเป็นโรคตื่นทองเช่นเดียวกัน ก็ได้เดินทางไปทางฝั่งตะวันตกของรัฐโคโลราโด เพื่อที่จะไปขุดทอง เขาคิดว่าถ้าเกิดเขาขุดทองได้ก็จะร่ำรวยมหาศาลเลย โดยที่ลุงของอายูดาบี้ไม่เคยรู้มาก่อนว่าคนเราสามารถขุดทองได้จากความคิดของตัวเอง ซึ่งมีค่ามากกว่าทองที่ขุดจากพื้นดินเสียอีก ลุงของอายูดาบี้ก็ได้ขอสิทธิ์ แล้วก็ได้เริ่มทำการขุดทอง หลังจากที่ได้เริ่มงานไปหลายสัปดาห์เขาก็ประสบความสำเร็จ ได้ขุดทองเจอ หลังจากเจอเขาก็ได้ปิดเหมืองเอาไว้ก่อน เดินทางกลับมาที่รัฐแมริแลนด์ เพื่อที่เขากลับมาเพื่อที่จะมารวบรวมเงิน แล้วก็เรียกว่ามารวบรวมกำลังเงินกำลังรวบรวมกำลังเงินกำลังคน แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปทำแร่เหมืองทองนะคะ ก่อนตอนที่เขาไปขุดเจอเนี่ยก็ไม่ได้บอกใครนะคะ กลับมาแล้วก็มาบอกเรียกว่ามาบอกเพื่อนๆกับญาติๆของเขาบางคนเท่านั้นเอง พวกเขาเหล่านั้นก็เรียกว่าได้รวบรวมเงินนะคะ เพื่อที่จะมาไปทำการขุดทองที่ทางฝั่งตะวันตกของรัฐโคโลราโดนะคะขุดหลุมแรกเขาก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็เจอนะคะ เจอแร่ทองคำเลย ก็เอาไปหลอมนะคะ ในขณะนั้นนะคะ ในรัฐโคโลราโดเนี่ยตอนที่เขาเจอหลุมแรกเนี่ยเขาเนี่ยก็เรียกว่ามีฐานะร่ำรวยคนหนึ่งเลยในโคโลราโดเลยนะคะ แล้วในความคิดของคุณลุงของอายูดาบี้แล้วก็ อายูดาบี้ด้วยเนี่ยว่าถ้าเกิดว่าเขาเจออีกสัก 2-3 หลุมเนี่ยเงินที่เขาไปหยิบยืมเพื่อนๆนะคะญาติๆเขามาเนี่ยก็จะได้ล้างหนี้แล้วก็คงจะมีเงินเหลือเหลือนะคะ คงจะทำให้เขาเนี่ยมีฐานะร่ำรวยอย่างแน่นอนเลยนะคะ เจอหลุมแรก แต่นะคะเขาก็เรียกว่ายิ่งขุดลึกลงไปเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้อายูดาบี้แล้วก็ลุงเนี่ยมีความหวังมากยิ่งขึ้นว่าเขาจะต้องเจอทองคำอย่างแน่นอนนะคะ แต่นะคะสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขุดลึกลงไปเท่าไหร่ก็ไม่เจอทองนะคะ ขุดลึกลงไปอีกเท่าไหร่ก็ไม่เจอทอง พวกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะหยุดขุด นะคะ พวกเขาทั้งหมดก็ตัดสินใจที่จะหยุดขุด แล้วก็ไปขายเหมืองให้กับพ่อค้าขายของเก่าคนหนึ่งนะคะ แค่ไม่กี่ร้อยดอลลาร์เท่านั้นเอง พวกเขาทั้งหมดก็นะคะ ผิดหวังนั่งรถไฟกลับบ้าน พ่อค้าขายของเก่าหลังจากนั้นก็ได้ไปปรึกษากับวิศวกรนะคะ หลังจากที่วิศวกรนะคะ ได้คำนวณให้คำปรึกษาว่านะคะ เหลืออีกแค่ 3 ฟุตจากที่อายูดาบี้หยุดขุดเท่านั้นเองก็จะเจอทองคำนะคะ มหาศาลเลย นะคะเหมืองทองคำมหาศาลนี้นะคะเหมืองทองคำนี้ก็ทำให้พ่อค้าขายของเก่าเนี่ยเรียกว่ามีฐานะร่ำรวยขายทองคำได้หลายล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะวิศวกรได้บอกว่านะคะเจ้าของเหมืองคนก่อนเนี่ยเขาไม่มีความรู้เรื่องสายแร่ทองคำก็เลยหยุดขุดซะก่อนก่อนที่จะถึงนะคะเหมืองแร่ทองคำอีกแค่3ฟุตเท่านั้นเองก็จะเจอเหมืองแร่ขนาดใหญ่แล้วเขาเลิกล้มไปซะก่อนนะคะ เหตุที่พ่อค้าขายของเก่าเนี่ยเขาเรียกว่าร่ำรวยจากเหมืองแร่ทองคำอันนี้เพียงเพราะเขารู้ว่านะคะเขาจะต้องไปปรึกษากับผู้ที่เชี่ยวชาญก่อนที่จะเลิกล้มความตั้งใจก็ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะมีฐานะร่ำรวย อายูดาบี้หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่เรียกว่า ล้มเหลวจากการทำเหมืองทองแล้วเนี่ยเขาก็เรียกว่าทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้เงินมาคืนนะคะมาจ่ายคืนให้กับที่เขาได้หยิบยืมไปทำเหมืองเนี่ยก็เจอแค่หลุมแรกเท่านั้นเองหลุมแรกก็ยังไม่ใช้หนี้ยังไม่หมดเลยก็หยุดขุดเสียก่อนนะคะหลังจากนั้นอายูดาบี้ก็ได้เป็นบทเรียนนะคะเรียกว่าเอาเรื่องราวของอีกแค่3ฟุตเท่านั้นเองนะคะก็จะเจอเหมืองทองคำแล้วเนี่ยมาเป็นบทเรียนหลังจากนั้นอายูดาบี้ก็ได้ค้นพบว่าปณิธานสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินทองได้อายูดาบี้ก็ได้เจองานใหม่ในการขายประกันเขาคิดอยู่เสมอนะคะว่าเขาล้มเหลวมา เพียงเพราะว่านะคะเขาเลิกล้มความตั้งใจตรงนั้นไปแค่เหลือแค่อีก3ฟุตเขาก็จะเจอเหมืองทองมหาศาลแล้วแต่เขาเลิกล้มความตั้งใจไปซะก่อนก็ตรงนี้ก็จะทำนะคะเขาก็เอามาปรับใช้กับธุรกิจที่เขามาเป็นตัวแทนขายประกันเมื่อไหร่ที่ลูกค้าตอบว่าไม่ อายูดาบี้ไม่เคยลดละนะคะที่จะ อายูดาบี้ไม่เคยลดละที่จะพยายามขายประกันให้ได้เขาก็ประสบความสำเร็จจากงานขายประกันนะคะอายูดาบี้ก็ได้กลายมาเป็นนักขายที่มียอดขายปีหนึ่งก็นะคะไม่ต่ำกว่า1ล้านดอลลาร์ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเงินไทยก็ปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า30ล้านบาทนะคะเขาก็เอาบทเรียนจากการ ทำเหมืองทองนะคะว่าเหลืออีกแค่3ฟุตเท่านั้นเองก็จะเจอ ทองคำมหาศาลแล้วก็เอามาปรับใช้กับธุรกิจขายประกันของเขาก็ทำให้อายูดาบี้นะคะก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจขายประกันนั่นเองนะคะตรงนี้ก็ ตั้งแต่อ่านมาทั้งหมดก็สรุปได้ว่านะคะก่อนที่เราจะล้มเลิกความตั้งใจก็ไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญไปปรึกษากับผู้ที่มีความรู้ในด้านนั้นๆก่อนที่เราจะเลิกล้มความตั้งใจนะคะเพราะว่า คนที่เขามีความรู้เนี่ยเขาจะสามารถที่จะให้คำปรึกษากับเราได้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเลิกล้มความตั้งใจที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะไปปรึกษากับคนที่รู้จริงนะคะในเรื่องนั้นๆก่อนก็จะทำให้เราเนี่ยเรียกว่าความล้มเหลวชั่วคราวก็จะไม่ต้องกลายเป็นความล้มเหลวที่ถาวรนะคะเหลือแค่อีก3ฟุตเท่านั้นเองก็จะเจอทองคำแล้วนะคะทุกท่านค่ะเราตอนนี้กำลังพยายามทำอะไรอยู่ถ้าเกิดว่าเราเลิกล้มความพยายามของเรา ตอนนี้ก็จะกลายเป็นความล้มเหลวที่ถาวร แต่ถ้าเกิดว่าเราไปไม่ไหวจริงๆเนี่ยเราก็ต้องหานะคะ หาคนที่มีความรู้เฉพาะทางในสิ่งนั้นๆ ในด้านนั้นๆนะคะ ไปปรึกษาเขาแล้วเราก็จะเจอทางออกนะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ เราทำอยู่ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ เหลืออีกแค่3ฟุตก็จะเจอทองคำแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเลิกล้มความตั้งใจไปนะคะพบกันคลิปหน้านะคะกับโค้ชไก่คิดแล้วรวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สู้ๆค่ะทุกท่าน